วิธีเพิ่มสเน่ห์สไตล์จิตวิทยานะคะ วันนี้ครูแองจี้สอนสร้างแบรนด์มาแล้วค่ะ วิธีที่เราจะเพิ่มเสน่ห์ง่ายๆนะคะ สไตล์จิตวิทยานะคะ ประตูบานแรกสำหรับที่เวลาที่เราเจอสำหรับกับทุกๆคนนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากเลยค่ะ ให้คุณนะคะส่งยิ้มนะคะ ยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งไปให้กับทุกๆคนได้ง่าย ๆนะคะ เป็นประตูบานแรกที่ทำให้เรารู้จักกันค่ะ แล้วเราอย่าตัดสิน ใครที่ภายนอกนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าคนที่เข้ามาในลักษณะที่เขาอาจจะเป็นคนที่เกเรนะคะ ให้เราเปิดใจนะคะ แล้วก็เปิดความคิดในการพูดคุยกันก่อนนะคะ รอยยิ้มของเราเนี่ยนะคะ ทุกคนมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยทำให้เป็นการที่ทำลายกำแพงของทั้งสองฝั่งนะคะ ให้มัน แบบมาลายเขาเรียกว่าอะไรอะทลายกำแพงแล้วหายไปเลยนะคะ เพียงแค่คุณยิ้มให้กับฝั่งตรงข้ามนะคะ คนคนนั้นก็จะมีเสน่ห์ วิธีที่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ ทุกคนต้องลองหัดยิ้มนะคะ ทุกคนคะ ผู้หญิงจะสวยนะคะ สวยที่สุดก็ตรงรอยยิ้มของเรานี่แหละค่ะ ครูก็เมื่อก่อนเนี่ยก็ได้ฉายาเป็นเสือยิ้มยากอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าคุณแม่ครูเนี่ยเขาก็จะบอกว่าผู้หญิงที่น่ารักผู้หญิงที่สวยหนูอยากเป็นไหมคะ ถ้าหนูอยากเป็นให้หนูเริ่มฝึกยิ้มนะคะ ครูนี่เป็นคนที่หน้าบึ้งทั้งวันนะคะแต่ครูก็ต้องลองฝึกยิ้มดูแล้วล่ะ ยิ้มของเราเนี่ยมันช่วยอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ช่วยทำลายกำแพงของฝั่งตรงข้ามได้เลยนะคะ ว่าเขาอาจเขาอาจกำลังจะแบบเกรงเรากลัวเราไม่ไม่กล้าที่จะเข้ามาคุยกับเรานะคะ เราสามารถเปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาคุยกับเราได้ก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่าเขาอะเป็นคนยังไงค่ะ นะคะ